สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาดูโปรที่น้องลดพิเศษนะคะ สำหรับหินไหมทอง วันนี้น้องขอนำเสนอขนาด 6.5 ถึง 7 มิลนะคะ แล้วก็เส้น 8 มิลนะคะ น้องจัดโปรให้ราคาเดียวกันเลยค่ะ 800 บาท พร้อมส่งให้ฟรีเลยนะคะ เดี๋ยวน้องโชว์ไซส์เล็กก่อน ไซส์นี้จะประมาณ 6-7 นะคะ 6.5 ถึง 7 มิลค่ะ ไหมชัดมาก เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่เลยค่ะ เป็นแบบเกรดใส ไหมเรียง cat eye สวยเลยค่ะ สามารถวัดรอบแขนมาได้นะคะ ใส่ได้พอดีแน่นอน ไซส์นี้น่ารักค่ะ ใส่เล็กๆก็น่ารักดี แล้วก็ไหมชัดมากตามนี้เลยค่ะ 800 บาทพร้อมส่งฟรีปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ฟรีเหมือนกันค่ะ สำหรับหินไหมทองก็นำพาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวย โชคลาภนะคะ เสริมในเรื่องของหน้าที่การงานค้าขายค่ะ ยอดออนไลน์ปังๆนะคะ นี่เลยไซส์นี้ 800 นะคะ แล้วก็ไซส์นี้จะอยู่ที่8 มิล อันนี้ก็ไหมชัดเหมือนกัน ให้ดูชัดๆนี่เลยค่ะ ไซส์ประมาณ 8 มิล อันนี้น้องก็จัดให้ 800 มีแค่ 3 ชิ้นนี้นะคะ รับชิ้นไหนก็บอกน้องได้เลย เส้นนี้ก็สวย เกรดใสสวย ไหมจะเป็นแบบไหมอ่อนๆหน่อย แต่ก็เต็มทุกเม็ด ไม่ติดหมอก เกรดใส ให้ดูชิ้นนี้บ้าง ให้ดูทีละเส้น นี่เส้นนี้ก็สวย ไหมชัดเหมือนกัน 800 บาทส่งฟรี ชอบชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ อีก 2 วันรวยค่ะ อีก 2 วันรวยค่ะ